เพลงเลยผมอะ
ไม่เพี้ยนหรอก
เมโลดี้มันจำไม่ได้
ไปฟังอีกเยอะๆฟังอีกเยอะ
ขอร้องรวมครั้งหนึ่งได้ไหมแล้วเดี๋ยวเอาไปเจาะ
เสียงใครเอ่ย
เอาปอนไปร้องเดี่ยวอ่ะ
โอ้ครูก้องเอาโหชัวร์เลย
เอาไปร้องเดี่ยวกล้องเดี๋ยวเอาปอน
ๆไม่ไหนให้เขาร้องเนี่ย
ที่เพราะและซึ้งจับใจ
ยาว
เพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังนี้ใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
ดี
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
เพราะเลยอ่ะ โฮดิอย่าฮูดิ
โฮโฮ
เข้ามาโฮนี่มาฮูอ่ะ
ชอบครับชอบครับ
ได้แล้วจริง
กลัวดิผมกลัว
กลัวอะไร
กลัวท่านเดียวนะพี่ตอนนี้เพี้ยนอ่ะ
นี่จะบอกให้ฟังมันมีอย่างนี้ เดี๋ยวสอนรักไก่ให้ถ้าตรงนั้น ตรงเนี้ยถ้าเข้าไม่ทันเนี่ย ไม่ต้องร้องก็ได้ให้มันร้องคนเดียวเรามาโฮ แล้วใครตรงนี้เราเข้าถูกทุกทีเห็นป่ะ จริงป่ะ เข้าใจป่ะคือถ้าตรงนี้เข้ามาประสานไม่ได้ช่างมัน เพราะมันมีคนร้องอยู่มันไม่เป็นไรมันไม่ตายเข้าใจป่ะเวทีไม่ตายอยู่แล้วแล้วเราเข้ามา ตรงนี้
คนเดียวพี่จอให้น้องหน่อยนะ
เห็นป่ะตรงนี้ที่คิวร้องได้นี่ถูกป่ะ มันตัดออกได้ไง แต่คนร้องหลักต้องเป๊ะหน่อยนึง
เดี๋ยวคิวร้องกับใครอ่ะ
กลัวมันมีเพี้ยนป่ะตอนที่ผมร้องเมื่อกี้ฮุกเมื่อกี้เพี้ยน
โอเคดี ทำให้นิ่งอีกนิดนึงทำให้มันนิ่งอีกนิดนึงไม่งั้นคนจะเกาะลำบากแต่ดีแล้วโอเคแล้วว่าโอเคแล้ว เนาะ ดีไหม
เลยอ่ะ
ดีครับ
ให้ไปซ้อมเพลง
ต้องเปลี่ยนซ้อมเพลงอื่นแล้วล่ะ อะไรนะ
ผมต้องชอบอยู่แล้วครับมันดีครับ
ทำไมอ่ะ
มันดีครับมันดีก็ครูก้องดีไซน์
ครูก้องดีไซน์
มันต้องดีอยู่แล้วครับผม
ตั้งผมนะ
เฮ้ยไม่ได้เอาไม่เอา เอาธรรมดาของจักจันแหละ เฮ้ยเอา
ความเหงาเป็นคู่บวกคู่ลบสาวได้มาโอ้นี่สูงไป
เป็นขั้วบวกขั้วลบนี่ตอนนี้ได้
ตอนนี้ได้
แต่ร้องพร้อมกันแล้วก็
วันนั้นนะคุณนิดอะ ฮา
ทำไมอะ
ก็เจ้าแม็ก เจ้ามุก เวลามุกเขาร้องภาษาเขาจะตามแม็กไง ครูนิดเขาว่า ไปตามเขาทำไมล่ะนี่เดี๋ยวครูร้องให้ฟัง
พอร้องเสร็จ
ครูไปไงแม็ก ครูไปกับน้องแม็กเลย
ทุกคนมันมีนี่ได้
บอกมุกทำไมเพื่อไปตามก็ทำไม
ขอยืมตัวครูไก่แป๊บนะ
นอนทั้งงีบไหม เดี๋ยวไปปลุก10 นาที
จะสบายขึ้นนะจะสบายขึ้นจริง เอามาแล้วตัวจริงเขา
อ้าว
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม
เย่เย่เย่
ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเพลง
รูปหล่อ
ชอบเพลงคาราบาว
คาราบาว
ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวแต่อยู่กัน
กระดกลิ้นหน่อยนะ
เดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์น
ลอลิงหางเลยอะ
คนจนก็เลยไม่ยิ่ง
สั้นไหนน้ำตาตกไหน
รักมาสุดรัก
เป็นวินมอไซค์หน่อยดิมาวินมอไซค์
หน้าฝนมันเก่า
เอออย่าหลอกมาวินมอไซค์อะ
สาวเจ้าล้างบาง
อ๋อร้าง
คิวต้องนึกถึงว่า ร้างเหรอหรือล้าง
เขียนผิดครับ
เอา
เป็นลอลิงครับ
ฉันก็ร้องล้างล้างตลอดเลยล้างลอลิง อ้าวแล้ว สายเดียว
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
ตัวตนเลยอ่ะ
จบม.3 ยังไม่ข้ามม.4 เลือกอาชีพสตรี
ไม่เข้า
ขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมลือชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ใช่
ผู้หญิงทุก
แป๊บนึงนะภูมินะ
แต่ใจ
save เสียงไปก่อนนะ
ตกในตบมือข้างเดียว
เอาสู้สายสาวเดียวไอ้สาวสายเดียวให้ได้คิว
แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกันหนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงป่า
ไปก่อนไปก่อน
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงป่า
ดอกรักผลิบานนะตะวันแดง
หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเราชื่อว่าร้านบ่าวป่า
หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกัน
รวมสร้างตำนาน รักทรหด
รักทร
โอ้ย
ความเหงา
ตอนนี้คิวอะ ยังไม่เหมือนวินมอไซค์หล่อไป
ต้อง ผมยืนเฉยๆนะคุณต้องเต้นต้องตอนเต้นผมพูดผิด
อ๋อเหรอถ้ายืนเฉยๆร้องไม่ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยจะได้ดิมันต้องเป็นวินมอเตอร์ไซค์ได้
ความเหงาเป็นขั้วบวก
ตอนนี้หลับตาอยู่นึกว่าคุณชายที่ไหนมา
ผมไม่ได้ดูตอนผม
ไม่ได้ดูตอนเต้นแต่ครูฟังเสียงเฉยๆไง ถึงเธอจะเต้นได้แต่ เสียงเธอก็ต้องไปตามนั้นสมมุติว่าไม่มีท่าเต้นเธอก็ต้องเป็นวินมอเตอร์ไซค์ให้ได้ ต้องสู้กับจักรจันทร์ตอนนี้เขาเป็น เด็กแนวสายเดี่ยวมากเลย
เป็นสก๊อยน้อยแล้ว
ใช่ เด็กแว้นเด็กแว้นก็ต้องแบบ นั่นหน่อย เพราะฉะนั้นคิวอาจจะต้องร้องกระชับแล้วก็สั้นเสียงต้องแบบ นี่นิดนึงไอ้โน้ตตรงเนี้ยคือฟังแปลกๆ ตรงนี้ ลาจักจันร้องนี้ดิ หนุ่มสาวสานความสัมพันธ์
ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอไซค์ก็เปิดคาราบาว
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า
สองแรงรวมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยกัน
ช่วย สองแรงรวมด้วยช่วยกัน สองแรงรวมด้วยช่วย
ต่ำก่อนสองแรงร่วมด้วยช่วยกัน
รวมด้วยช่วยคือมันโค้งเยอะสองแรงรวมด้วยช่วยด้วย
สองแรงร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า
มันต้องดีกว่าเก่ามันไอ้นี่ไปมันยืดไปมันต้องดีกว่าเก่า
หวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าชื่อว่าร้านบ่าวปาน
คนที่เขา คนกินเหล้าคนนั้นเนี่ย
บ่าว
มอไซค์ชอบมากเลยคำนี้มากรีดยางมอไซค์ อยู่ในกทม ขำเลยไหม
หนุ่มบ่าวสาวปาน
ปากไปโดนอะไร
กับสาวปาน สองกาย
ไมโครโฟนป่ะ
ใจเดียวกัน
ไม่
รวมสร้างตำนาน
โหไมค์ดังขนาดนั้นน่ากลัวมาก
รักทรหด
ถูก
แต่เมื่อกี้ก็ร้องไม่ได้
เพราะว่าเรากังวลอ่ะ กังวลว่าตอนพอจะเข้ากับเสียงใช่แบบท่องไม่เป็นไรเอาใหม่นะ
ความเหงาก็เพี้ยน
ไม่เป็นไรเอาก่อน
ความเหงา
หลายๆรอบซ้ำหลายๆ
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ร้องให้มันหนักแน่น
สาวได้มาพบกันในคืนเรา
กวนๆนิดนึง
เราราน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  ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
เพลงนี้ไม่หล่อ ทิ้งความหล่อไปเลยได้ บ้า
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
เออ
ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณ